จากสถานการณ์สู้รบ 5 วันระหว่างไทยและกัมพูชา โดยปฏิบัติการหนึ่งของไทยที่ทำให้ได้เปรียบและได้รับการกล่าวถึงอย่างมาก นั่นก็คือภารกิจของกองทัพอากาศที่นำเครื่องบินรบ F-16 และกริพเพนหย่อนระเบิดทำลายฐานที่มั่นตรงเป้า 100% ก่อนจะบินกลับฐานอย่างปลอดภัย มีรายงานว่าทำให้ทหารกัมพูชาสูญเสียไปหลายพันชีวิต ทั้งนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำนักข่าวสแกนเอเชียเปิดเผยรายงานรายละเอียดซื้อขายเครื่องบินกริพเพนระหว่างสวีเดนและไทยว่าผู้ผลิตสัญชาติสวีเดนไม่ได้แค่ขายเครื่องบินให้ไทยเท่านั้น แต่ยังจัดแพ็กเกจชุดใหญ่เอาใจเต็มที่ โดยรายงานข่าวสำนักข่าวสแกนเอเชียระบุว่าพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศจะเดินทางไปยังสวีเดนในวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนี้ เพื่อลงนามในสัญญาจะซื้อเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์กริพเพน EF ของบริษัทซาบจำนวน 4 ลำ โดยมีรัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนเข้าร่วมพิธีลงนามในฐานะสักขีพยานด้วย ข้อตกลงนี้ซึ่งได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีของไทยเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 19,500 ล้านบาทสำหรับเครื่องบินและระบบต่างๆที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามในข้อตกลงนั้นยังรวมไปถึงสิ่งชดเชยทางการค้าในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์และแพ็กเกจถ่ายโอนเทคโนโลยีซึ่งมีมูลค่ากว่า 100,000 ล้านบาทมากกว่ามูลค่าของเครื่องบินหลายเท่า สแกนเอเชียยังอ้างอิงรายงานของนิตยสาร FW Magazine ที่ระบุว่ากองทัพอากาศไทยได้เปิดเผยถึงกรอบข้อเสนอ Defense Offset โดยตรง 7 รายการ และทางอ้อม 7 รายการ ซึ่งมีเป้าหมายครอบคลุมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจในวงกว้างด้วย โดยข้อเสนอการชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์หรือ Offset ของบริษัทซาบได้เสนอการชดเชยทางตรง Direct Offset ดังนี้ การจัดตั้งสำนักงานวิจัยและพัฒนาของซาบในประเทศไทย การโอนสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาสำหรับการเชื่อมข้อมูลเชิงยุทธวิธี ลิงก์ที การพัฒนาศักยภาพท้องถิ่นในการพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี ลิงก์ที การยกระดับศักยภาพการพัฒนาอัปเกรดอากาศยาน การรวมบริษัทต่างๆของไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อุปทานของ Gripen EF การเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการบำรุงรักษาระดับชาติภายในกองทัพอากาศไทย การเพิ่มศักยภาพการบำรุงรักษาที่กองบิน1 ส่วนข้อเสนอการชดเชยทางอ้อมประกอบด้วยการลงทุนโดยตรงต่างประเทศของสวีเดนในไทย การก่อตั้งศูนย์นวัตกรรมในประเทศไทย การส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตร การศึกษาและการพัฒนาทักษะอาชีพ มอบเงินทุนสำหรับความร่วมมือด้านการศึกษาและการวิจัย การฝึกฝนพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษโดย British Council อ้างอิงข้อมูลจาก Flight Global ที่รายงานว่าแพ็กเกจนี้จะได้เห็นการอัปเกรดเครื่องบินควบคุม และการแจ้งเตือนล่วงหน้าทางอากาศ Saab 340B Erieye ทั้งสองลำของไทย และจะตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงยกเครื่องและซ่อมแซมเครื่องบินกริพเพนในไทย คาดว่าบริษัทต่างๆในไทยจะทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ เช่น ล้อยาง ลูกปืน แคลมยึด และชิ้นส่วนโครงเครื่องบินสำหรับห่วงโซ่อุปทานของกริพเพน EF อย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้เพจกองทัพอากาศก็ได้โพสต์บทวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์โดยนาวาอากาศเอกรัตนสุทธิสุทธิแย้ม หลังกองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบินขับไล่กริพเพนโจมตีทางอากาศต่อกัมพูชาเป็นครั้งแรก โดยระบุว่าครั้งนี้ไม่ได้รบเคียงบ่าเคียงไหล่แต่ขอให้มั่นใจเรารบฟ้าเคียงดิน ปฏิบัติการใช้อาวุธครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยบทวิเคราะห์แยกเป็นข้อๆระบุว่า 1. บริบทสถานการณ์ในห้วงเดือนกรกฎาคม 2025 ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้ทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างภูมะเขือ และบริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งฝ่ายกัมพูชาใช้เป็นฐานยิงจรวดและปืนใหญ่มายังฝั่งไทย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งในหมู่พลเรือนและทหารอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางสถานการณ์ที่รัฐบาลไทยถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางในเรื่องการตอบโต้ที่ไม่เพียงพอกองทัพอากาศไทยได้เปิดฉากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเชิงรุกแบบบูรณาการ โดยใช้เครื่องบินรบ JAS 39 Gripen จากสวีเดนและ F-16AB จากสหรัฐเข้าทำการโจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาอย่างแม่นยำ 2. นัยสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ 2.1 Air Powers as Strategic Deterrence การใช้กำลังทางอากาศในลักษณะนี้สะท้อนแนวคิด Deterrence by Punishment ที่เสนอโดยเกรน สไนเดอร์ ซึ่งเชื่อว่าการโจมตีตอบโต้ที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรง จะยับยั้งไม่ให้คู่ขัดแย้งกระทำการในลักษณะเดิมอีก นี่จึงเป็นการส่งสัญญาณว่าการโจมตีฝั่งไทยจะต้องแลกกับต้นทุนทางทหารที่สูงลิ่ว 2.2 First Combat Proven Gripen Turning Point in Air Doctrine เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การใช้งานที่ JAS 39 Gripen ได้เข้าสู่สถานการณ์ Combat Proven โดยตรงในปฏิบัติการรบจริง ไม่ใช่เพียงแค่การลาดตระเวนเช่นในภารกิจนาโต้เหนือน่านฟ้าลิเบียปี 2011 ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องบินแบบ Defensive Deterrence สู่การเป็น Force Protection Asset 2.3 Joint Air Operation Doctrine การนำ Gripen และ F-16AB เข้าสู่ปฏิบัติการโจมตีร่วมกัน เป็นไปตามหลักแนวคิด Joint Air Operations ที่เน้นความสามารถในการบูรณาการกำลังทางอากาศต่างแบบ เพื่อสร้างขีดความสามารถการโจมตีเป้าหมายลึก และจำกัดขีดความสามารถของข้าศึก 3. การประยุกต์หลักทฤษฎีอำนาจทางอากาศ จูลิโอ ดูเอตเคยกล่าวไว้ว่าอำนาจทางอากาศสามารถใช้ข่มขู่ขัดขวางและทำลายขวัญข้าศึกได้โดยไม่ต้องยึดดินแดน ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะการโจมตีของกริพเพนที่มุ่งใช้ความเร็ว ความแม่นยำและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อสร้างผลเชิงจิตวิทยาและยุทธศาสตร์โดยไม่จำเป็นต้องยึดพื้นที่ จอห์น วอร์เดนส์ Five Ring Theory ยังสามารถใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างเป้าหมายของภารกิจครั้งนี้ โดยหากเป้าหมายของการโจมตีมุ่งเน้นการตัดกำลังควบคุมและศูนย์บัญชาการของกัมพูชา ก็จะจัดอยู่ใน Ring 1 Leadership and System Essential ซึ่งเป็นเป้าหมายชั้นในที่มีผลกระทบต่อขีดความสามารถรวมของฝ่ายตรงข้ามมากที่สุด 4. ผลกระทบและข้อพิจารณาต่อภูมิรัฐศาสตร์ การใช้กำลังรบทางอากาศต่อประเทศเพื่อนบ้านย่อมส่งแรงสะเทือนต่อระดับภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อไทยเลือกใช้เครื่องบินรบจากแหล่งพันธมิตรตะวันตก ทั้งกริพเพนและ F-16 ซึ่งอาจถูกตีความว่าเป็นการแสดงจุดยืนเชิงยุทธศาสตร์ด้านพันธมิตรที่ชัดเจนขึ้น ทีนี้การดำเนินการจะต้องสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองตามมาตรา 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติ